มัธยมศึกษาปีที่ 6 นำเสนอ ธรรมะประจำวันครับ
ขอโอกาสคณะครูบาอาจารย์ทุกรูปสุขสวัสดีเพื่อนสาธมิกทุกรูป เจริญพรครูโยมทุกท่านกับผมสามเณรพิเชษฐ์ทองบุตรวันนี้จะออกมานำเสนอ ธรรมะประจำวัน ขอเสนอคำว่า คนมีใจสะอาดย่อมไม่ยินดีในการทำชั่ว อ่านตามกับผมนะครับ คนมีใจสะอาด ย่อมไม่ยินดีในการทำชั่ว ขอบคุณครับ
ขอนิมนต์อาจารย์ท่านใดที่มีวาระเวียนในวันนี้ หรือต้องการพูดคุยพบปะกับนักเรียนขอนิมนต์เรียนเชิญครับ นิมนต์สามเณรชั้นม.1 ออกนำเสนอภาษาบาลีหรือสุภาษิตครับ
สุขสวัสดีเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป กับผมสามเณรอภิชาติบุญหวังจะออกมานำเสนอ สุภาษิต ขอเสนอคำว่า อัตตาหิ อัตตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ว่าตามกับผมนะครับ อัตตาหิ อัตตโน อัตตโน นาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ขอบคุณครับ ที่มาพุทธกนิกายธรรมบท
ขอนิมนต์อาจารย์ที่มีวาระเวียนในวันนี้นะครับ ได้พูดคุยพบปะกับนักเรียนครับผม
ครับ ขอโอกาสอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับเนาะ ในช่วงภาคบ่ายนะครับก็ไม่เยอะหรอกครับเล็กๆน้อยๆนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ไปดู ทำเขาเรียกว่าทำให้คนเราผ่อนคลายนะครับ เนี่ย เราสามารถทำเองได้นะครับผมไปเห็นเขาดูแล้วรู้สึกว่าลุ้นนะครับ ท่านเคยเห็นคนที่ นวดใบหน้าไหม นวดใบหน้า ถ้าลองจับหูสองข้างครับดึง
เหยียบครับ
สองข้างจับพร้อมกันครับ
เหยียบครับอาจารย์
จับแล้วนวดครับ สองมือครับเอามือ ชูมาแบบนี้
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
แล้วก็จับครับ จับนวดครับนวดใบหูก่อน แต่เมื่อคืนผมไปดูเห็นเขานวดใบหู นวดตรงนี้ครับ
จะดึง
ทำนี้นวดตรงกลางคิ้วตรงนี้ นวด รู้สึกผ่อนคลายดีเหมือนกันแล้วก็ นวดขมับนะครับเห็นเมื่อคืนโอ้รู้สึก เราฟินตามเลยนะครับ ฟินเลย เห็นเราก็นวดเนี่ยครับ นวดเนี่ยถ้าท่านมีคู่เนี่ยท่านสลับกันอย่างเช่นบอลหนึ่งนี่สลับหากันได้เลยนะครับ ขยับเข้ามาหากันนะครับ ขยับเข้าหากันครับนวดตรงเนี้ยเนี่ยตรงช่วงตรงเนี้ย ลอง พี่เนยลองลุกขึ้นยืนหน่อยเดี๋ยวจะสาธิต นวดตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงเนี้ย
โอ้ยตู่
เนี่ยเห็นไหม ไม่ต้องนวดแรงครับ เนี่ยครับนวดเบาๆ เนี่ยหรือเรานวดเองก็ได้ครับนวดฝ่ามือ
สบายตัวสุดแล้วอาจารย์
ฝ่ามือตรงนี้ครับ แต่เรานวดเองจะความรู้สึก จะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเปลี่ยนกันคนละข้างกับเพื่อนนะครับนวดฝ่ามือ นวดฝ่ามือ เนี่ย ครับ
ช่วยกันนวดไหม
ได้หมดครับได้หมดเลยนวดเบาๆไม่ใช่บีบนะครับไม่ใช่บีบแรง บีบแรงเกินไปก็เจ็บนวดฝ่ามือ นวดขมับนวดตรงระหว่างคิ้ว นะครับนวดตรงเนี้ยมองเห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงเนี้ย เราค่อยๆนะครับไม่ต้องรีบ เวลาท่านอะไรครับเวียนหัวนะฮะเวลาที่ท่านเวียนหัวเนี่ยท่านนวดตรงนี้ได้เลย ค่อยๆนะครับค่อยๆค่อยๆค่อยๆเนี่ยตรงนี้ รู้สึกท่านจะรู้สึกดีมากเลยจะผ่อนคลายนะครับผ่อนคลาย โดยเฉพาะบ่า
ระเบิดเห็นแก่ตัวจะเป็นแค่คนเหยียบถ้าระเบิด
หลัง
ไม่กระจาย
ไหล่
ข้างหลังก็โดน
บางทีผมเห็นตรงเนี้ยเขานวดดึงเนี่ย ฟินเลยครับเห็นเขานวดฟิน ทีนี้เขาก็เอาอะไรครับผ้าเย็นบางครั้งก็เอาผ้าเย็นมาโปะหน้าเอาอะไรไม่รู้มาปิดตา แล้วก็มีฟองน้ำเลยนะ ล้างหน้าเช็ดถูนวดหน้านวดเนี่ยเบ้าตา นวดเบ้าตา นวดที่ใบหน้า
ครับแล้ว
แล้วก็
อาจารย์ด้วยก็ตาหัวจนคล้ำเลย
อันนี้เห็น เขาคือว่าให้การบริการนะครับโกนหนวดด้วยโกนหนวด โกนหนวดนี่ฟินเลยครับ ใช้อะไรทาครับ โกนหนวด
มิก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 มาซาร่าต้องใส่ผงมาซาร่าด้วย
แล้วก็ นวดหน้าสระผมด้วยต่างหาก
รู้จักสระผมผสมมาซาร่า
ฟิน สระผมนะบางครั้งก็รับอะไรครับตัดผมด้วยบางครั้งก็ตัดผม โกนหนวดสระผมตัดผมโกนหนวด <laughs> อะไรครับไอ้แย่ขี้อะไรครับ
ที่จมูก
ขี้จมูกขี้ดังออกแย่จมูกไม่พอแย่อะไรครับ
เยอะ
แย่หูท่านคิดว่าฟินไหมครับ ฟินครับฟิน เห็นเขาบริการอย่างนั้นเราก็รู้สึกแบบ ฟังแล้ว ลุ้นอ่ะจักรจี้อ่ะ ท่าน แค่อะไรครับ
กินจนขี้ไหลแล้ว
บางครั้งเราเอาอะไรครับขนนกหรือขนไก่มาปัดหูยังจักรจี้เลยอันนั้นเขาใช้เครื่อง
ขนเป็ด
ล้างหูอ่ะ ผมเห็นแล้ว ซีดแทนเลย รู้สึกฟิน ดูแล้วเพลินเลยเพราะว่าถ้าลอง ไปทำอย่างนั้นดูผมตอนเคยไปตัดผมเนาะแบบญาติโยม เขาจะมีช่างตัดผมให้ด้วย ตัดผมเสร็จเขาก็นวดใบหน้าอีก
ไอ้แค่ยานี้มัน
โกนหนวดเสร็จนวดใบหน้า
ยังไงไม่รู้
เอาผ้าเย็นเข้ามาโปะ นวดคิ้วนวดขมับนวดตรงเนี้ย ผ่อนคลายครับฟินเลยครับแทบไม่อยากจะลุกจากตรงนั้นฟินแล้วยืดเขานวดให้ดีครับแต่ เขานวดให้ดี ตอนตัดผมอยู่ร้านตัดผมครับ แล้วบอกว่าล้างหูไหมบอกว่าล้างหูด้วยอย่างเงี้ยเขาก็ล้างให้สะอาดเลยครับโล่งเลยครับโล่งทำให้เรา
เอ้ย
รู้สึก
3-4 คนอะ
ผ่อนคลายได้นะ แม้แต่ อะไรครับ หลวงพ่อโมคคัลลานะที่ว่านั่งสมาธิพระพุทธองค์มาเห็นก็ ใช้วิธีนี้ครับนวดใบหน้า
ผู้ใหญ่บ้านเก่า
นวดใบหน้าดึงหู นะดึงหูดึงใบหู นะครับลูบอะไรครับลองลูบแขน แก้ง่วงได้ครับแก้ง่วงได้นะแก้ง่วงได้เดินจงกรมนะครับท่องมนต์อย่างเงี้ย นะครับเดินจงกรม นะครับแล้วก็ เดินจงกรมมองดูดาวท่องสาธยายมนต์ลึกนึกถึง อะไรครับหลักธรรมสูงๆนะครับนะ แต่ถ้า หาวิธีเหล่านี้นะครับยังไม่หายง่วงคืออะไรครับสุดท้าย ใน5 6 7ใน6 7อย่างนะครับยังไม่หายง่วงสุดท้ายอะไรครับทำไงครับเมื่อยังไม่หายง่วงท่านให้อะไรครับนอนเลย <laughs> นอนเลยครับนะ หาวิธีแก้ง่วงครับ เมื่อ ทำยังไงก็ไม่หายง่วงก็สุดท้ายก็ นอนเลยนะครับจบ นะครับวิธีแก้ง่วงของ หลวงพ่อโมคคัลลานะนะครับพระพุทธองค์ได้แนะเอาไว้เวลานั่งสมาธิแล้วท่านนั่งง่วงนั่งหลับนะ ท่านก็เลยแนะวิธีนี้นะอย่างน้อยก็นวดครับ นวดหูนวดหน้านวดใบตาดึงจมูกอะไรครับอ้าปาก นะ ทำให้หายง่วงได้เหมือนกันแล้วก็เดินจงกรมอย่างเงี้ยอาบน้ำอะไรวิธีได้หลายวิธีครับนะทำให้เราตื่นนะครับหาวิธี แต่สุดท้ายถ้าทนไม่ไหวจริงๆก็ท่านก็ให้นอนเลยให้ แต่เวลานอนท่านก็บอกว่านอนแบบอะไรครับนอนแบบไสยาสน์เห็นไหมเอา เนี่ย <laughs> ที่ละ นะครับนะวิธีแก้ง่วงเล็กๆน้อยๆนะครับนะ บางครั้งเขาเรียกฝึกโยคะเห็นไหมฝึกโยคะฝึกเนี่ยบิดซ้ายบิดขวานะทำโยคะไปนะครับวิธีโยคะเยอะแยะมากมายบิดซ้ายบิดขวานะแก้เมื่อยนะ ดึงแขนดึงขา นะครับนะก็เพื่อหาวิธี ให้เราผ่อนคลายนะครับ นะบางครั้งเขย่งเท้าก็ได้ครับเนี่ยเขย่งเท้าอย่างเงี้ยเขย่งเท้า นะหรือก้าวเท้าอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างนี้ก็ได้ครับนะ หาวิธีเอานะหลากหลายวิธีครับในการ จะทำให้เราผ่อนคลายได้นะครับนะเยอะแยะมากมายนะครับหาวิธีดูนะครับถ้าท่าน อยากเห็นวิธีเยอะแยะมากมายบางครั้งผมเห็น แม้ก่อนเราจะตื่นนะครับ เขาให้อะไรครับ ให้อย่าเพิ่งลุกเลยทีเดียวเขาให้แบบทำยังไงครับ มือครับ ก่อนจะตื่นหรืออะไรก็ได้ขยำมือก่อน นะนวดก่อนก็ได้ไม่ใช่ถ้าตื่นวุบเลยทีเดียวบางครั้งก็รู้สึกมึนเหมือนกันนะก่อนจะ
น้ำมืดอาจารย์
ครับก็ถ้าลุกวุบง่วง ตื่นวุบเลยรู้สึกจะมึนๆก่อนจะตื่นเราอาจจะนวดแขนนวดขา นะจับมืออะไรครับกำมือก็ได้ครับกำมือก็ได้กำมือเล่นก่อนจะตื่นนะครับหรืออะไรก็ได้ทำให้เรารู้ตัวก่อนแล้วก็ค่อยลุกขึ้นมาถ้าตื่นปุ๊บลืมตาปั๊บลุกขึ้นปุ๊บรู้สึกจะหน้ามืดนะครับนะก่อนจะตื่นเนี่ยฝากไว้เล็กๆน้อยๆนะครับนะ แล้วก็ค่อยไปทำธุระส่วนตัวนะครับ พอแล้วถ้าดึงหูอย่างนี้เรารู้สึกยังไงแต่ถ้าเพื่อนดึงนี่เป็นไงครับ เจ็บไหมถ้าดึงเบาๆดึงเบาๆเนี่ยดึงเบาๆเนี่ย นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ต่างกันนะครับแต่เรานวดเองเราก็ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าคนอื่นมานวดให้ความรู้สึกจะเปลี่ยนไปนะครับจะเปลี่ยนไปเพื่อนหรือ คนอื่นที่เป็นเพื่อนกันรู้จักกันนวดไปนวดมาผ่อนคลายดีเหมือนกันนะครับหาวิธีดูนะครับคือบางครั้ง เราแลกเปลี่ยนกันก็ได้นะครับนะแลกเปลี่ยนกันก็ได้จะทำให้ผ่อนคลายนะ แล้วเราก็อยู่ที่ไหนทำอะไรต่อไปก็จะรู้สึกดีขึ้นนะครับ นะบรรยากาศสร้างบรรยากาศในการทำงานหรือ เวลาเรียนอะไรก็ตามนะครับจะช่วยให้เกิดมีความรู้สึกตื่นตัวขึ้นนะครับขอฝากเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆไว้เพียงเท่านี้ครับนมัสการครับผม เอาทั้งหมดลุกขึ้นยืนครับ ลุกขึ้นยืน นะ แถวหน้าก็แล้วกันนะครับเก็บเสือก็แล้วกันครับนมัสการครับผม
เรียนเด้อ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 
ปิดหน้าจอให้ด้วย
อาจารย์ทำไม